สวัสดีครับสำหรับวันนี้นะครับ ช่วงเช้าก็ จ่ายไปแล้ว สองพันเจ็ดร้อย นะครับผม เปลี่ยนผ้าเบรก แล้วก็น้ำมันเครื่องแล้วก็เช็คทั้งหมดเลยนะครับพี่ๆ ทีนี้ก็จะไปรับพี่หมวยกับลูกๆนะครับ ออกมาข้างนอกนะครับ เพื่อที่จะมา ต่อประกันชั้นหนึ่งนะครับพี่ๆ อ่าพอดีปกติประกันมันจะหมดเดือน พฤษภานู่นแหละนะครับ แต่ว่า ผมอยากจะต่อไว้ก่อนเลยนะครับ เพราะว่า เรา เดินทางไกลตลอด แล้วก็สี่ประตูกระบะสีขาวนะครับ หลังจาก มี ขอนไม้นะครับ ตกใส่รถนะครับ จนทำให้บูมได้เปลี่ยนกระจก ผมก็เลยตัดสินใจ ทำประกันชั้นหนึ่งหมดเลยนะครับ เพราะฉะนั้น เดี๋ยววันนี้ก็จะทำการ ต่อประกันไว้ทั้ง สองคันเลยนะครับ เป็นประกันชั้นหนึ่งทั้งสองคันเลยนะครับ วันนี้ก็เป็น วันจ่ายครับพี่ๆครับผม <laughs> ขอบคุณพี่ๆแม่ๆทุกท่านนะครับ เราก็จะทำให้มันเสร็จทุกอย่างก่อนที่เราจะเดินทางไปที่ ร้อยเอ็ดนะครับทำไมบูมจึงตัดสินใจต่อชั้นหนึ่งเลยพี่ๆเพราะว่าเราได้รับอ่า ประสบการณ์จากอ่า รถกระบะสี่ประตูนะครับตัวนั้นนะผมทำชั้นสามไงทีเนี้ยกระบะสี่ประตูอ่ะมันไม่คือมันไม่ครอบคลุมประกันชั้นสามมันไม่ครอบคลุมไปถึง อ่า เหตุธรรมชาติครับผมก็เลย ผมก็เลยตัดสินใจทำชั้นหนึ่งหมดเลยเดี๋ยวรถเก๋งรถเก๋งนานๆทีได้ขับ ก็จะ ทำเป็น ชั้นสอง สองบวกไว้นะครับผม โอเคครับพี่ๆขอบพระคุณทุกท่านนะครับเดี๋ยวแต่ว่าเบื้องต้นวันนี้ เดี๋ยวต่อชั้นหนึ่งไว้ก่อนทั้งสองคันเลยนะครับทั้งคันนี้แล้วก็กระบะสี่ประตูนะครับเดี๋ยวเราก็จะขับออกมาพร้อมกันนะครับขอบคุณทุกท่านนะครับพี่ๆเดี๋ยวบูมไปรับพี่หมวยก่อนนะครับพอดีเพิ่งเช็ครถคันนี้เสร็จนะครับ